สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงกว่าๆนะคะ ตอนนี้ก็จะไม่อีกไม่กี่นาทีก็จะบ่ายโมงแล้วค่ะ ค่ะ เกี่ยวข้าวเสร็จพอดีเลยนะคะ ทันฝนนะคะ ทันฝน สายสี่ตกอยู่นะจ๊ะ สายสี่สายห้านะคะ ที่บ้านปุ๊กยังไม่ตกจ้า แต่มืด แต่ฟางสงสัยจะไม่ได้ตีนะคะ ถ้าฝนตกไม่ได้ตีแน่เลย นะคะ ปาเกิล เราก็พามาดู เสร็จหมดแล้ว เสร็จหมดแล้วนะคะ ว่างเปล่า มีแต่ขี้เมฆตัวนี้นะคะ ฝนจะตก ว่างเปล่าเลย ซื้อซื้อลูกฟุตบอลมาเตะเล่นกันดีกว่าคูเกิล ฮะ ถ้าฝนไม่ตกอ่ะ ไปซื้อลูกฟุตบอลมาเตะเล่นกัน เดี๋ยวเราจะไปดูนก เกิล ดีไหมสมน้ำหน้า นกไม่มีข้าวกินแล้ว หาที่ไหนล่ะทีนี้ หืม กินที่ไหนกัน อยากรู้อยากรู้ โน่น บินกันอยากรู้นู่น โน่น มา กินอะไรกันล่ะ กินอะไรกันล่ะจ๊ะ อืม เดี๋ยวเดินไปใหม่ ครูเกิลอย่าเพิ่งลูก ครูเกิลอย่าเพิ่งไปไล่ สมน้ำหน้าให้มันหากินไปเลยดูที่มีข้าวไหม มีข้าวเปล่า บอกแล้วให้กินให้เอมกินให้เอม ชิว บินไหมบินไหม นู่น นู่นนู่น ครูเกิลไม่ไล่แล้วลูก เต็มเลย ชิว ชิว ไปลงนู่น หาอะไรกินหาอะไรกิน ลงไปแกล้งนกเล่นดีกว่า หูเสียดายฟาง ถ้า ถ้าฝนไม่ตกนะคะ ได้ ฟางอีกหลายตังเลย ชิว มันก็ไม่บินนะไม่บินนะ ไม่บินบินแล้วบินบินบินแล้วบินแล้วบินแล้ว บินแล้ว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  นู่นนู่นนู่น มีข้าวไหมมีข้าวไหม มีข้าวไหม วู้ โห โอ้โห ขยายใหญ่แล้วภาพมันสั่น มีหนูปะเนี่ย มีหนูไหม ชิว เขาบินต่ำมันไม่ได้บินแบบ ขึ้นฟ้า อ้าว อันนี้สองคนผัวเมียเหรอ ทำอะไรกันน่ะ ฮะ ไม่ไปเข้าพวกกับเขาเหรอ ทำอะไรกันน่ะ อืม คุยอะไรกัน คุยอะไรกันเหรอ คุยอะไรกันเนาะสองคนตายาย มืดเลย มืดตื้อ โชคดีมากเลยนะคะเสร็จพอดี แต่คิดว่าไม่น่าจะตก โล่งเลย ทีนี้นกกระจิบตัวเล็กๆมันไปอยู่ไหนหมดเนี่ย หืม นกกระจิบตัวเล็กๆมันไปอยู่ไหนหมด อ้าวบินไปบินบิน บินเป็นคู่จ้าอ้าว บินเป็นคู่ค่ะ อืมสวยงาม สวยงามมาก ครูเกิลปะไล่นกต่อ ตอนนี้เราก็มารายงานสถานการณ์บ้านเราดีกว่านะคะ บ้านปุ๊กตอนนี้นะคะมีเมฆปกคลุมไปทั่วพื้นที่นะคะ กระจายเป็นแห่งๆนะคะ กระจายไปทั่วนะคะลมเย็นพัดมาแล้วนะคะ ลมเย็นๆ แล้วก็ตอนนี้ทางสายสี่ คิดว่าน่าจะหยุดตกแล้วเพราะว่า ฟ้าขาว แล้วไม่ไม่มืดนะคะ ตรงนี้ก็จะลอยปกคลุมไปทั่วพื้นที่นะคะ กระจายไปเต็ม กรมอุตุรายงานจากสถานการณ์ทุ่งนาของปุ๊กเองนะคะ ตอนนี้นะคะ นกมันไปไหนหมดแล้วอ่ะ เสียดายมากเลยเมื่อกี้อ่ะ ถ่ายได้สวยมากเลย ลืมกด ลืมกดวิดีโอ ถ่ายฟรี เดินข้ามทุ่งนาฟรีเลยอะ ไล่นก นกเป็นพันๆตัวเลยอะ Google เอาจัดการดิลูก ไป คุ้มครองแม่ได้เปล่าหนูอะ ฮะ สงสัยจะไม่ได้อะท่าทาง เดี๋ยวหาทางเลี่ยงกลับอีกแล้ว หืม ดูแม่สิว่าจะได้ภาพนกสวยๆไหม ดูสิ นี่นี่ ว้าย ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง อืมอืมแตกละแตก แตก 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 โอ้ นี่ นี่ บินไปไหน บินไปไหน โอ้โห โอ้โห นี่มาแล้ว มาแล้ว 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 โอ้โห มัน มันนกหรือว่ามันค้างคาวเนี่ย นกหรือว่าค้างคาว ลง เขาลงที่เดิม ปุ๊กก็จะเดินไป อย่าเห่า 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 ชิว โอ้โห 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 ลง ตบนานู้น น้องหมาเห่าไปดีกว่า คูเกิลไปแล้ว กลับบ้านนี่ฝ่าฟ้าร้อง ฟ้าร้อง นั่น ไปแล้ว กลับบ้านแล้ว ฟ้าร้อง ค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ กลับบ้านก่อนนะคะ ฟ้าร้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ สถานการณ์เริ่มจะไม่ปกติแล้วนะคะ ฟ้าร้องแล้วก็ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ